ผลงานชิ้นล่าสุดของผู้กำกับที่เรียกว่าเป็นพ่อมดแห่งวงการภาพยนตร์เลยครับ อย่างคุณปู่สตีเวนสปิลเบิร์กนั่นเองครับ กับผลงานชิ้นล่าสุดของเขาก็คือ West Side Story หนังตะลุง Hot News ผลงานชิ้นล่าสุดของผู้กำกับที่เรียกว่าเป็นพ่อมดแห่งวงการภาพยนตร์เลยครับ อย่างคุณปู่สตีเวนสปิลเบิร์กนั่นเองครับ กับผลงานชิ้นล่าสุดของเขาก็คือ West Side Story นั่นเอง West Side Story นะฮะเป็นหนึ่งในการทำภาพยนตร์ของสตีเฟนสปิลเบิร์กครับสตีเฟนสปิลเบิร์กครับนำเอา West Side Story นะเป็นภาพยนตร์เป็นหนังคลาสสิกเลยนะ แล้วก็กลับมาทำใหม่ครับผมต่อจากภาพยนตร์เรื่อง War of the World ครับผม แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือนี่จะเป็นภาพยนตร์เพลงเรื่องแรกของสตีเฟนสปิลเบิร์กครับที่จะเต็มไปด้วยฉากร้องเพลง เต้นรำแบบที่แฟนๆของภาพยนตร์สปิลเบิร์กเนี่ยยังไม่เคยเห็นมาก่อนครับ ตัวอย่างได้มีการปล่อยออกมาแล้วนะฮะเป็นการยั่วน้ำลายเล็กๆเบาๆนะฮะแล้วก็เป็นการเปิดตัวนักแสดงหญิงคนใหม่คนนี้ครับอย่างเรเชลเซกเลอร์ครับในบทของมาเรีย ซึ่งตัวของเรเชลเซกเลอร์เนี่ยผมได้มีการทำสกู๊ปไปก่อนหน้านี้แล้วแหละว่า เธอจะมาเป็นคนที่จะมารับบทเป็นสโนไวท์เจ้าหญิงสโนไวท์ในเวอร์ชั่นคนแสดงของทางดิสนีย์นั่นเองครับจากฉบับของต้นฉบับนะฮะที่เป็นละครเวทีที่ออกแสดงครั้งแรกในปี 1957 ครับจากนั้นก็ถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์เพลงในปี 1961 โดยตัวของโรเบิร์ตไวท์นะฮะแล้วก็เจอโรมโรบินครับซึ่งเรื่องราวของหนังเรื่องนี้จะเป็นแนวรักครับเป็นเกี่ยวกับการล้างแค้นด้วยนะฮะที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิยายคลาสสิกเลยครับอย่างโรมิโอแอนด์จูเลียตของวิลเลียมเชคสเปียร์นั่นเองครับท่ามกลางความบาดหมางของแก๊งนักเลงข้างถนน 2 แก๊งนะที่เป็นคู่อริกัน ซึ่งนั่นก็คือแก๊งชาร์กนะฮะจากย่านชุมชนเปอร์โตริโก และก็แก๊งเจ็ตจากชุมชนไอริสครับที่นับถือแคทอลิก ซึ่งถ้าใครเนี่ยที่รู้จักโรมิโอกับจูเลียตเป็นอย่างดีครับก็คงจะพอเดาตอนจบของภาพยนตร์ได้แล้วแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมนักแสดงที่มาสมทบในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับยังประกอบไปด้วยคอรีสโตไบรอันดาร์ซี่เจมส์แล้วก็ตัวของริต้ามอเรโนครับซึ่งตัวของริต้ามอเรโนเนี่ยเป็นคนที่มาแสดงเป็นแอนิต้านะฮะในฉบับภาพยนตร์ปี 1961 ด้วยครับแล้วก็เธอได้รับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากบทนี้ด้วยนะฮะพอในครั้งนี้เป็นที่น่าจับตามองมากๆเลยก็คือตัวของคุณปู่สตีเฟนสปิลเบิร์กของเราเนี่ยฮะที่ นำเอาภาพยนตร์คลาสสิกเรื่องนี้ครับนำมาทำเป็นภาพยนตร์เพลงเรื่องแรกที่แกได้กำกับเลยผมว่าแกคงจะด้วยความที่ Spielberg แกอายุเยอะแล้วนะผมว่าแกคงอยากจะหาสิ่งที่แกยังไม่เคยทำแล้วก็จะทำภาพยนตร์ออกมาในรูปแบบที่มันหลากหลายมากขึ้นให้เราได้เห็นภาพยนตร์ในรูปแบบหลากหลายที่เป็นผลงานของ Spielberg ครับเพราะว่าน่าจะเป็นการฝากผลงานของแกเป็นช่วงท้ายๆของชีวิตแล้วแหละว่าแกก็อายุเยอะแล้วนะอายุเยอะมากๆเลยนะแล้วก็สร้างภาพยนตร์ที่เป็นที่น่าจดจำในวงการฮอลลีวูดวงการภาพยนตร์โลกเอาไว้เยอะแยะมากมายเลยครับยังไงก็ลองไปดูผลงานลองไปดูตัวอย่างของ West Side Story ได้นะฮะตัวอย่างออกมายังไม่ได้มีการบอกอะไรมากมายหรอกแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของ2แก๊งอันธพาลครับที่ไม่ถูกกันนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกครับถ้าดัดแปลงมาจากนิยายของ Romeo and Juliet ก็จะเป็นประมาณว่า ฝั่งหนึ่งพระเอกก็จะอยู่ฝั่งหนึ่งนางเอกอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะแล้วก็ทั้งสองแก๊งเนี่ยไม่ถูกกันครับตัวของพระเอกเนี่ยไม่ใช่ใครอื่นเลยครับตัวพระเอกเนี่ยเป็นของแอนเซลเออร์กอตนะฮะที่แสดงภาพยนตร์เรื่อง Baby Driver นั่นแหละครับ ใครเป็นแฟนภาพยนตร์นะใครที่อยากจะลองดูภาพยนตร์เพลงภาพยนตร์การเต้นรำแบบนี้นะฮะเป็นภาพยนตร์ musical แต่ว่าเป็นผลงานการกำกับของสตีเฟน Spielberg แนะนำเลยครับว่าเรื่องนี้ไม่ควรพลาดครับ West Side Story ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILexanderChannel